ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย แสดงถึงเอกลักษณ์และศักดิ์ศรีในความเป็นไทย มีความหมายถึงความเป็นเอกราช สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาติ เพื่อจะได้ดำรงไว้ซึ่งความเป็นปึกแผ่นของประเทศไทยให้ยั่งยืนตลอดไป ย้อนไปในสมัยอยุธยา ได้มีการใช้ธงสีแดงเป็นธงชาติ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงมีพระราชดำริว่า เรือหลวงกับเรือราษฎรใช้ธงสีแดงเหมือนกัน ควรมีเครื่องหมายสำคัญให้เห็นต่างกัน ทรงให้เพิ่มรูปจักรสีขาว อันเป็นเครื่องหมายแห่งราชวงศ์จักรี ลงบนธงสีแดง เพื่อใช้สำหรับเรือหลวง นับเป็นครั้งแรกที่แยกธงสำหรับเรือหลวงและเรือราษฎร ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเพิ่มรูปช้างเผือกในรูปจักรสีขาว เพื่อใช้สำหรับเรือหลวง เนื่องจากประเทศไทยได้ช้างเผือกสามเชือก ส่วนเรือราษฎรใช้ธงสีแดงอย่างเดิม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริว่าธงสีแดงที่เรือราษฎรใช้นั้นซ้ำกับประเทศอื่นทำให้สังเกตได้ยาก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เรือราษฎรใช้ธงสีแดง มีรูปช้างสีขาวอยู่ตรงกลาง ส่วนเรือหลวงใช้ธงสีขาบ มีรูปช้างสีขาวอยู่ตรงกลาง และในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการตราพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับธง คือ พระราชบัญญัติว่าด้วยแบบอย่างธงสยามรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบ พระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบหก พระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบแปด และในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ได้มีการตราพระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งกำหนดให้ธงชาติเป็นรูปช้างเผือกบนพื้นสีแดง พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริว่า เมื่อมองธงชาติซึ่งใช้อยู่ในขณะนั้นจากระยะไกล มีลักษณะไม่ต่างจากธงราชการ และรูปช้างที่อยู่กลางธงก็ไม่สง่างามเพียงพอ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ออกประกาศเพิ่มเติม และแก้ไขพระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ให้ธงชาติเป็นพื้นสีแดง มีรูปช้างเผือกทรงเครื่องยืนแท่น หันหน้าเข้าข้างเสาธง ใช้เป็นธงราชการ ต่อมาได้ยกเลิกใช้ธงชาติแบบช้างเผือกทรงเครื่องยืนแท่น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้ธงชาติเป็นสีแดงสลับสีขาวห้าริ้ว และในพระราชบัญญัติธงพระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เพราะประเทศไทยได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับประเทศฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งธงชาติส่วนใหญ่จะมีสามสี จึงให้มีแถบสีแดง สีขาว และสีน้ำเงินแก่ เรียกว่าธงไตรรงค์ การเปลี่ยนแปลงมาเป็นธงไตรรงค์นี้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงออกแบบธงไตรรงค์ และได้ให้ความหมายของสีที่อยู่ธงชาติดังนี้ สีแดง หมายถึง เลือดอันยอมพลีเพื่อธำรงรักษาชาติและศาสนา สีขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์แห่งศาสนา สีน้ำเงิน หมายถึง สีส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ หรือเรียกว่า สีน้ำเงินขาบ ซึ่งเป็นชื่อสีโบราณอย่างหนึ่งของไทย คือสีน้ำเงินเข้มเจือม่วง โดยสีม่วงเป็นสีประจำพระชนวารของรัชกาลที่หก เนื่องจากรัชกาลที่หก เสด็จพระราชสมภพในวันเสาร์ สีน้ำเงินเข้มจึงมีสีม่วงเจือเข้าไปในสีน้ำเงินขาบ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ได้มีการตราพระราชบัญญัติธง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อธิบายลักษณะธงชาติว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีขนาดกว้างหกส่วน ยาวเก้าส่วน ด้านกว้างสองในหกส่วนตรงกลางเป็นสีขาบ ต่อจากแถบสีขาบออกไปทั้งสองข้าง ข้างละหนึ่งในหกส่วน เป็นแถบสีขาว ต่อจากสีขาวออกไปทั้งสองข้าง เป็นแถบสีแดง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ จากนั้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ตราพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช สองพันห้าร้ ยี่สิบสอง มีสาระสำคัญที่เกี่ยวกับธงชาติคือ ธงชาติมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างหกส่วน ยาวเก้าส่วน ด้านกว้างแบ่งเป็นห้าแถบตลอดความยาวของผืนธง ตรงกลางเป็นแถบสีน้ำเงินแก่ กว้างสองส่วน ต่อจากแถบสีน้ำเงินแก่ออกไปทั้งสองข้าง เป็นแถบสีขาว กว้างข้างละหนึ่งส่วน ต่อจากแถบสีขาวออกไปทั้งสองข้าง เป็นแถบสีแดง กว้างข้างละหนึ่งส่วน เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ จนถึงปัจจุบัน กล่าวได้ว่าธงชาติไทยในแต่ละยุคสมัย มีบทบาทสำคัญต่อเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ในยุคนั้น ที่คนรุ่นหลังควรศึกษาและเรียนรู้ ด้วยเหตุนี้ รัฐบาลจึงมีมติเห็นชอบกำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปี เป็นวันพระราชทานธงชาติไทย
ขอรำรำพัน
เพื่อระลึกถึงความเป็นมาของธงชาติไทย
บรรยาย
โดยเริ่มปีแรกในวันที่ยี่สิบแปดกันยายน
ความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสาม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
งามถนัด
ซึ่งในปีนี้ถือเป็นปีที่ครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปี ที่ได้มีการประกาศใช้ธงไตรรงค์
ขาวคือบริสุทธิ์
เป็นธงชาติไทย
สีสวัสดิ์ ไม้พระไตรรัตน์และธรรมะคุมจิตไทย แดงคือโลหิตเราใส ซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนา น้ำเงินคือสีโสภา อันจอมประชา ถ้าโปรดเป็น ของส่วนองค์ จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์ จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทย ทหารอาวตารนำไป ยงยุทธวิชัย วิชิตก็ชูเกียรติสยาม